สวัสดีค่ะละอองทิพย์ดีเทียนนะคะ รหัสพนักงาน ห้าหกศูนย์เก้าหนึ่งสี่ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอตัวหนึ่งฟังก์ชันการใช้งานของตัว Samsung Galaxy นะคะ นั่นก็คือตัว Smart View ที่ทำให้ลูกค้านะคะ สะดวกสบายไปด้วยการที่สามารถนะคะฉาย วิดีโอหรือภาพต่างๆนะคะ ในมือถือขึ้นไปยังจอทีวีของลูกค้าเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับงานกลุ่ม วิธีการทำนะคะ ให้ลูกค้านะคะลากลงมา แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Smart View ให้ลูกค้านะคะกดเข้าไปได้เลย แล้วจะมีตัวทีวีหรือว่าไอ้นี่นะคะต่างๆ ขึ้นมาให้ลูกค้าเลือกตัว ที่ลูกค้านะคะจะต้องการฉายจากจอ จอโทรศัพท์มือถือขึ้นไปยังจอทีวีได้ง่ายๆ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันของการใช้งานของตัว Samsung Galaxy ขอบคุณมากค่ะ